สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้พาดพิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง คลิปนี้จะฮาขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะครับ
คุณเถิกศรีครับ ผมมีคำถามขอถามคุณเถิกศรีสักสองสามคำถามนะครับ
ได้สิคะเชิญถามมาเลยค่ะ
อ้าวเห็นสายของผมอะรายงานมาว่าคุณเถิกศรีเนี่ย แอบไปกินกับยูทูบเบอร์ที่ขนำหลังบ้านอันนี้เรื่องจริงใช่ไหมครับ
อ๋อ รู้ลึกรู้จริงนะเนี่ยคุณพิธีกร ก็แอบไปกินตอนที่บักพวยไม่อยู่แล้วแหละค่ะ
แล้วไม่กลัวบักพวยมันจับได้เหรอครับ
โถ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  บักพวยมันก็แอบไป featuring กับยูทูบเบอร์เหมือนกันเลยค่ะ
อ๋อถ้าแบบนี้ เขาก็เรียกว่าผีเห็นผี ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นแหละค่ะ ก็เพราะว่า ต่างคนต่างก็กำความลับของกันและกันเอาไว้ค่ะ
แล้ว เรื่องคดีล่ะครับ ถ้าศาลตัดสินแล้วมีความผิดจริง จะทำยังไงกันต่อครับ
ก็ต้องยอมรับคำตัดสินของศาลนั่นแหละค่ะ แต่ก่อนที่ดิฉันจะโดนจับนะคะ ดิฉันก็จะขอแฉพฤติกรรมของบักพวยให้หมดเปลือกก่อนนะคะ
คุณเถิกศรีแฉพฤติกรรมของบักพวยนะครับผ่านทางรายการผมได้เลยนะครับ เพราะว่ายังไงก็ต้องติดคุกอยู่ดีครับ
ถ้างั้นขอแฉเลยนะคะ บักพวยอ่ะ เป็นคนชอบใช้กำลัง เวลาทะเลาะกันทีนะ หรือว่า ทำอะไรที่ไม่ถูกใจนะ ก็จะโดนตบตีลูกเมียตลอดเลยค่ะ
อ้าว แล้วแบบนี้คุณเถิกศรีนี่ทนอยู่ทำไมล่ะครับ
ก็ต้องทนอยู่สิคะ เพราะเถิกสีมีทั้งพ่อแม่ มีทั้งลูก มีทั้งพี่น้องอยู่ที่นี่ เถิกสีกลัวถ้าเลิกไปแล้ว บักพวยมันจะมาทำร้ายครอบครัวของเถิกสีสิคะ ตอนนี้ก็รอให้บักพวยมันโดนจับสักทีค่ะ
ถ้าโดนจับนะครับ ก็ต้องโดนจับทั้งสองคนนั่นแหละ เถิกสีก็อาจจะโดนประมาณ2 ปี ส่วน บักพวยเนี่ย อย่างน้อยก็ต้องมีละ30 ปีแน่นอน
อ๋อ เรื่องเนี้ยบักพวยก็รู้ดีค่ะ แล้วก็วางแผนเตรียมรวบรวมเงินบริจาคหนีออกนอกประเทศอยู่ค่ะ และก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะคะ เรื่องของน้องแชมพูอ่ะ อีฉันจะขอแฉเลยค่ะ มันสั่งให้อีฉันน่ะปิดข่าว ไม่ให้บอกใคร ว่ามันน่ะเป็นคนอุ้มขึ้นไปบนภูเขา เพื่อไปทำพิธีกรรมอะไรของมันนี่แหละค่ะ ดิฉันขอแฉกลางรายการนี้เลยค่ะ
โอ้ แบบนี้เถิกสีก็มีความผิดด้วยนะครับ เพราะว่า สมรู้ร่วมคิด อันนี้ เถิกสีเตรียมตัวเตรียมใจไว้แล้วใช่ไหมครับ ว่าจะต้องโดนคดีแน่นอน
อีฉันทำใจไว้แล้วค่ะ ก็อยากให้บักพวยมันโดนจับไวๆ ถึงฉันจะโดนจับ ฉันก็ อาจจะติดคุกประมาณ2 ปี แล้วก็ออกมา ใช้ชีวิตตามปกติค่ะ
แล้วเงินที่บริจาคมาก่อนหน้านั้นล่ะครับ เอาไปเก็บไว้ที่ไหนกันเหรอครับ
อ๋อ บักพวยมันฝังไว้ใต้ศาลพระภูมินะสิ ถ้าไปทุบศาลตอนนี้นะ ตำรวจก็จะรู้สิคะ ว่ามันน่ะกำลังจะหนีออกนอกประเทศ
โอ้ คงไม่ทันแล้วล่ะครับ ตำรวจเนี่ยรออยู่หน้าสตูดิโอแล้วครับ ส่วนบักพวยเนี่ยตำรวจก็ล็อกตัวเข้าห้องขังไปเรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณนะครับ คุณเถิกสี ที่มาแฉบักพวยให้ฟัง
ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องธานินแอทโฮมด้วยนะครับ รับรองว่าจะมีคลิปฮาๆแบบนี้ให้ดูกันอีกแน่นอนครับผม ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ